สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาฟังนิยายสนุกๆกันต่อค่ะ กวนซูอี้สีหน้าเรียบเฉยข้ามีวิจารณญาณของข้าเอง เจ้าไม่ต้องเป็นกังวลแทนเจ้านายของเจ้า บ่าว เป็นกังวลแทนฮ่องเต้เสียที่ใดเล่าเจ้าคะ เป็นกังวลแทนท่านต่างหาก อีกอย่างยามนี้ บ่าวกับหน่วยลับไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว ฮ่องเต้ไม่ได้ส่งมอบหมายงานใดให้บ่าว มีแต่จะส่งคนฝีมือดีมาคุ้มกันท่าน จะได้ไม่ถูกเย่เจิ้นเล่นงาน ท่านคงไม่รู้ว่านางซื้อยาพิษจากคนเผ่าเหมียวมามากมาย แม้หลังจากที่ตระกูลเย่เกิดเรื่อง ยาพิษจะถูกทำลายไปหมดแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นนางส่งให้เจ้าฉุนซีจำนวนมาก ท่านรีบไปจากตระกูลเจ้าเถิดเจ้าค่ะ ที่เนี่ยอันตรายนัก วิชาพิษของเจ้าไม่ด้อยไปกว่าคนเผ่าเหมียว ข้าวางใจ กวนซูอี้ดื่มชาเงียบๆ รอจนกระทั่งจินจือพูดจนคอแห้ง จึงค่อยออกไปกินข้าวด้านนอก ช่วงไว้อาลัยในตอนบ่าย เย่เจินสวมชุดผ้าป่านไว้ทุกข์ ยืนอยู่ข้างกายเจ้าหลูลี่ มือหนึ่งจูงเจ้าหวังซู อีกข้างของแขนของเจ้าฉุนซี วางท่าทางเป็นภรรยาเอง ฮูหยินผู้เฒ่าโมโหอย่างยิ่ง แต่เนื่องจากไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า จึงทำได้แค่ยืนอยู่ข้างลูกสะใภ้กับมูมู ฝั่งซ้ายครอบครัว4คน ฝั่งขวาเด็กและคนชรา3คน เรียกได้ว่าแตกต่างอย่างชัดเจน ราวแม่น้ำจิงเหอกับแม่น้ำเว่ยเหอ บรรดาแขกเรือรู้สึกไม่ดีที่จะยุ่งเรื่องภายในบ้านของผู้อื่น เพียงส่ายหน้าเงียบๆแสร้งทำเป็นไม่รู้ ขณะคุกเข่าบนเบาะเพื่อสวดมนต์กลับได้ยินเสียงดังเอะอะมาจากข้างนอก ผ่านไปสักพัก สองมือป่ายฝูประคองราชโองการม้วนหนึ่งเดินเข้ามา มีองครักษ์หลายนายแบกหีบใบใหญ่หนักอึ้งหลายใบเดินตามอยู่ด้านหลัง หล่อให้คนทั้งหลายคุกเข่าหมดแล้ว เขาถึงคลี่ราชโองการออกอ่าน ที่แท้ฮ่องเต้ทรงนับถือหร่วนซื่อที่เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องบุตร สายสัมพันธ์ลึกซึ้ง รักอย่างไม่เห็นแก่ตัว จึงได้รับตาตั้งขั้นสอง ซ้ำอย่างพระราชทานสมัญญาว่าเป็นหูหยินผู้กล้า ได้รับของเซ่นไหว้ชั้นหนึ่ง และกล่าวถึงความองอาจของกวนซื่อ จึงพระราชทานของล้ำค่า เพื่อแสดงถึงการชมเชยและให้รางวัล กวนซูอี้รับราชโองการอย่างสงบนิ่ง บรรดาแขกเรือกระซิบกระซาบกัน ได้รับตราตั้งขั้นสองและของเซ่นไหว้ขั้นหนึ่ง ซ้ำยังพระราชทานสมัญญาให้ นี่นับเป็นเกียรติสูงส่งมากเพียงใด ยามที่หร่วนซื่อมีชีวิตอยู่ เนื่องจากหน้าตาอัปลักษณ์จึงมิกล้าพบหน้าผู้คน และยิ่งมิกล้าทูลขอยศศักดิ์ หลังจากตายไปแล้วกลับได้รับพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ แล้วยังพบที่พักพิงที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับบุตรชาย ถึงต้องตายเป็นร้อยครั้งก็ไม่เสียใจแล้ว เพียงแต่ไม่รู้ว่าเหตุใดฮ่องเต้ถึงสนใจหญิงสามัญชนคนหนึ่งถึงเพียงนี้ นอกจากตาตั้งขั้นสองแล้ว ยังได้รับสมัญญาสองคำ นับแต่โบราณกาลมาถือเป็นเรื่องที่หาได้ยากยิ่ง หรือเพื่อยกฐานะของตระกูลเจ้าสายรองปอบขวัญแม่ทัพเจ้าที่อยู่ชายแดน ผู้คนพากันคาดเดาไปต่างๆนานากวนซูอี้กลับเข้าใจเจตนาของฮัวเซิงเจ๋อทุกสิ่งที่เขาทำในยามนี้ เพียงต้องการสร้างชื่อเสียงให้มารดาของตนเองเท่านั้น การยกย่องน้องสะใภ้ว่าเป็นหูหยินผู้กล้า และประกาศความมีคุณธรรมของนางที่เสียชีวิตเพื่อปกป้องบุตร เพราะราษฎรจะได้เลื่อมใส แล้วค่อยๆเปิดเผยชาติกำเนิดของตนเอง เพียงชั่วอึดใจ ชาวบ้านก็จะยกย่องให้มารดาของเขาเป็นตำนานเล่าขานนับพันปี หลังจากมอบบรรดาศักดิ์ย้อนหลังให้หร่วนซื่อแล้ว แน่นอนว่าต้องมีการแต่งตั้งไทเฮา เกรงว่าในวังจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ในวังจะเป็นอย่างไร ไทเฮาจะเป็นอย่างไร หาได้เกี่ยวข้องกับกวนซูอี้ไม่ นางนำราชโองการไปวางไว้หน้าโลงศพ ก่อนพาป่ายฝูและเหล่าองครักษ์ไปที่สวนภูถี ให้พวกเขาผูกผ้าไว้ทุกข์แล้วค่อยจุดธูป องครักษ์กลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นชาวจิ๋วหลี องคาพยพทั้งห้าคมคาย รูปร่างสูงใหญ่แข็งแรง แต่ละคนที่ยืนอยู่ในห้องราวกับหอคอยเหล็ก ทำให้ห้องที่เคยกว้างขวางดูคับแคบถนัดตา ป่ายฟูที่ถูกขนาบข้างก็คล้ายลูกไก่ที่อยู่ท่ามกลางฝูงนกกระเรียน ยิ่งดูผอมแห้งและอ่อนแอมากกว่าเดิม จินจือแจกจ่ายผ้าไว้ทุกข์ คนธรรมดาสามารถพันรอบเอวได้หนึ่งรอบ แต่พวกเขากลับผูกได้ที่แขนเท่านั้น ขณะที่กำลังแจกให้คนสุดท้าย กลับได้ยินเจ้านายตนถามเสียงเข้มว่าเจ้ามาได้อย่างไร เอ๊ะ ฮูหยินไม่ใช่ให้บ่าวมาหรอกหรือเจ้าคะ จินจือจับต้นชนปลายไม่ถูก แล้วกลับพบว่าป่ายฝูและคนอื่นๆ ออกไปยืนอยู่ข้างนอกหมดแล้ว มือจับอยู่บนด้ามดาบ แผ่กลิ่นอายดุดัน เมื่อเงยหน้าขึ้น มององครักษ์ที่เหลือคนสุดท้ายอีกครั้ง กลับเห็นแววตาของเขาทอประกาย มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย เสียงทุ้มต่ำของฮ่องเต้ดังขึ้น สายตาฮูหยินเฉียบแหลมจริงๆ ตลอดทางที่เราเดินมา มีเพียงฮูหยินที่มองพิรุธออก และพูดเพียงประโยคเดียวก็สามารถเปิดโปงฐานะของเราได้ กวนซูอี้เบือนหน้าหนี กล่าวเสียงเย็นชาว่า เปิดโปงฐานะของเจ้าหรือ เจ้าเป็นใคร ข้าฮูหยินรู้จักด้วยหรือ องครักษ์สูงใหญ่ ดึงหน้ากากหนังมนุษย์ออกจากใบหน้า กล่าวยิ้มยิ้มว่า ประเดี๋ยวก็บังคับถามว่าเราเป็นใคร ประเดี๋ยวก็ไม่เต็มใจจะยอมรับ ฮูหยินเอาแต่ใจตนเองจริงๆ ฮูหยินปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความสุภาพอ่อนโยน มีเพียงกับเราที่ถลึงตาจ้องมอง และไม่ไว้หน้า เพียงอาศัยว่าเราชอบเจ้าก็พอแล้ว กวนซูอี้ผินหน้าไปมองเขา กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าใช่ หม่อมฉันอาศัยว่าฝ่าบาทโปรดหม่อมฉัน หากฝ่าบาททรงรู้สึกว่าถูกล่วงเกิน จะไม่โปรดหม่อมฉันได้หรือไม่เพคะ ไม่ได้ ฮัวเซิงเจ๋อสาวเท้าเดินเข้าหา อยากจะเข้าไปสวมกอดนางในดวงใจ แต่กลัวว่าจะเป็นการไม่ให้เกียรตินาง จึงได้แต่เดินวนรอบนางสองรอบ หางตาหวางคิ้ว เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เราชื่นชอบท่าทางการพูดจาตรงไปตรงมาของหูหยิน ไม่ว่าเจ้าจะปฏิบัติต่อเราอย่างไร ด่าก็ดี ตีก็ดี เราล้วนรับได้หมด โบราณกล่าวไว้ว่า ยิ่งรักมากยิ่งแค้นมาก ฮูหยินยิ่งรังเกียจเราชิงชังเรา ก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่าเจ้าหวั่นไหวกับเราแล้ว หาไม่แล้วยามอยู่ต่อหน้าเจ้าหลู่ลี่ จะสงบนิ่งถึงเพียงนั้นหรือ เรื่องเหลวไหลไร้สาระที่เขาทำเหล่านั้น เจ้ายังไม่เคยคิดเล็กคิดน้อยกับเขา และไม่เคยโกรธจริงจัง เพราะเจ้าไม่ได้วางเขาไว้ในใจ เจ้าปฏิบัติกับเราแตกต่างไป พอแล้ว อย่าเอาทองติดพระพักตร์องค์เองได้หรือไม่เพคะ แววตาของกวนซูอี้ฉายความเกรี้ยวกราด ไม่รู้ว่าจะจัดการคนผู้นี้อย่างไรดี นางไม่เคยเห็นใครที่ไร้ยางอายเท่าเขาอีกแล้ว ฉะไหนก่อนหน้านี้ถึงได้เข้าใจว่าเขาซื่อสัตย์ไร้เล่ห์เหลี่ยมได้ ช่างตาบอดเสียจริง เจ้าดูสิ เจ้าโกรธจริงๆแล้ว หากไม่ได้วางเราไว้ในใจ ใหญ่เจ้าต้องคิดเล็กคิดน้อยกับเราด้วยเรา ฮั่วเซิงเจ๋อกดนางนั่งลงบนเบาะ เมื่อเห็นกำปั้นของนางพุ่งมาด้วยความโกรธ เดิมตัดสินใจจะรีบปล่อยมือทั้งสองข้าง ทว่ามันกลับติดแน่นอยู่บนไหล่ของนาง ทำให้ถูกตบหลายที จงหยวนคล้ายมีคำพูดอีกประโยคนึง ตีอะไรด่าอะไรสักอย่างนี่แหละ เขาชอบท่าทางยามเขินอายและขุ่นเคืองของฮูหยินยิ่งนัก ดวงตาที่มีเปลวเพลิงลุกโชนคู่นี้ทำให้หัวใจของเขาร้อนเผาซ้ำยังทำให้เลือดในกายของเขาพลุ้งพล่านเล่ากับคนติดยา เขาอดเย้าหยอกไม่ได้ว่าให้เราคิดดูหน่อย ใช่แล้วที่พูดว่าตีเพราะรักด่าเพราะรัก ฮูหยินเจ้าตีอีกสองทีด่าอีกสักหลายประโยคเถอะ จะทำให้เรารู้ว่าความรักที่เจ้ามีต่อเรานั้นลึกซึ้งเพียงใด <laughs> โอ้โหฮองเต้หน้าด้านมากเลยนะคะ <laughs> ส่วนกวนซูอี้หยุดทันใด ตีก็ไม่ได้ด่าก็ไม่ได้ ทำได้เพียงยกมือกุมขมับแล้วทอดถอนใจ มีเพียงช่วงเวลาที่อยู่ต่อหน้าคนผู้นี้เท่านั้น อารมณ์หงุดหงิดเล็กๆของนางถึงจะผุดขึ้นมาจากส่วนลึกของหัวใจ และความคิดเอาแต่ใจเล็กๆน้อยๆจะแสดงออกทางการกระทำ ท่ามกลางความมืดมน จริงๆแล้วนางกลับไม่กลัวเพราะมีคนหนุนหลัง นี่เรียกได้ว่าเป็นความรักเช่นนั้นหรือ เป็นไปไม่ได้ แต่ก็แสดงให้เห็นว่านางเห็นเขาเป็นคนพิเศษ นางมิกล้าคิดให้ลึกซึ้ง เห็นหน้ากากหนังมนุษย์ถูกโยนทิ้งอยู่ข้างกาย ก็อดยื่นมือออกไปจับไม่ได้ นี่คือของสิ่งใด คล้ายจะร้ายกาจกว่าวิชาแปลงโฉมเสียอีกเพคะ ฮูหยินอย่าสัมผัสของเล่นเนี้ยสกปรก รอให้เราล้างหน้าเสร็จแล้ว ค่อยมาพูดคุยกับเจ้า ฮั่วเซิงเจ๋อรีบจับปลายนิ้วเรียวของนาง ในตาฉายแววเป็นกังวล แล้วสั่งให้จินจือไปยกอ่างน้ำมาให้ฮูหยินล้างมือ ผ่านไปครู่หนึ่ง คนทั้งสองหวีผมล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว ก็นั่งขัดสมาธิตรงข้ามกัน กวนซูอี้คิดจะขยับออกไปให้ห่างอีกหน่อย แต่ฮั่วเซิงเจ๋อกลับจับเบาะนั่งเอาไว้ และดึงกลับมาอย่างง่ายดาย เมื่อเห็นระยะห่าง ยิ่งดึงก็ยิ่งเข้ามาใกล้เรื่อยๆ แทบจะถูกเขาดึงเข้าสู่อ้อมอกอยู่แล้ว จึงจำต้องหยุดลง นางพบว่านอกจากจะแสร้งทำเป็นสัตย์ซื่อ และหากปลดพันธนาการหัวใจปีศาจแล้ว ฮั่วเซิงเจ๋อเป็นคนที่รับมือได้ยากยิ่ง เจ้าพูดเหตุผลกับเขา เขาก็จะพูดเรื่องความรักกับเจ้า หากเจ้าใช้ความรู้สึกบอกเขา เขาก็จะเล่นลูกไม้อย่างหน้าด้านๆ ใช้วิธีการของคนหน้าหนามากขึ้นเรื่อยๆ คนที่รักหน้าตายังต้องพ่ายให้เขา นี่คืออะไร หน้ากากหนังมนุษย์กระตุ้นให้นางอยากรู้อยากเห็น จึงต้องถามให้แน่ชัด นี่คือหน้ากากที่ค้นเจอจากร่างของคนเผ่าเหมียวผู้นั้น วัสดุเป็นหนังหน้ามนุษย์ เจ้าคิดว่าเราจับเขาได้ด้วยวิธีใด ตอนแรกแผนการแรกของเขาไม่สำเร็จจึงได้คิดแผนการใหม่ เขาคิดจะแฝงตัวเข้ามาในตระกูลเจ้าเพื่อวางยาพิษ ดังนั้นจึงได้สะกดรอยตามบ่าวไพร่คนหนึ่งในบ้านที่มีรูปร่างใกล้เคียงกับเขา และคิดสังหารเขาเพื่อต้องการถลกหนังหน้า แต่บังเอิญองครักษ์ลับที่เราส่งมาพบตัวเข้าพอดี เป็นเพราะฮูหยินดูแลบ้านเรือนถูกวิธี มีการลงทัณฑ์อย่างเข้มงวดและผ่อนปรน จึงเป็นเรื่องยากยิ่งที่คนนอกจะแฝงตัวเข้ามาในบ้าน วันนั้นเขาเกือบจะถูกพบตัวแล้ว จำต้องห้อยตัวรออยู่ใต้หลังคาครึ่งวัน วันที่หร่วนซื่อเสียชีวิตในบ้านเกิดความวุ่นวาย เขาถึงสบโอกาสไปวางยาในห้องครัว มิเช่นนั้นแล้วเพียงสองชั่วยามคงบรรลุเป้าหมายไปแล้ว คนทั้งบ้านตระกูลเจ้าคงได้รับบาดเจ็บและล้มตายจำนวนมาก พอได้ยินว่าเป็นหนังหน้ามนุษย์ กวนซูอี้ก็หมดความสนใจทันใด ขมวดคิ้วถามว่า ฝ่าบาทเกือบทำให้หม่อมฉันไขว้เขวเสียแล้วเพคะ ท่านเป็นคนส่งเย่เจิ้นกลับมากระมัง ฮัวเซิงเจ๋อไม่อยากเอ่ยถึงเย่เจิ้น แต่จะไม่เอ่ยก็ไม่ได้ กล่าวปลอบเสียงนุ่มว่า ฮูหยินอย่าได้ตำหนิเราเลย เราเพียงอยากให้เจ้าเห็นอย่างชัดเจนว่า ไม่ว่าเวลานี้เจ้าหลูลี่จะดีต่อเจ้ามากเพียงใด ในใจของเขาก็มีเพียงเย่เจิ้น ไม่เหมือนเราที่ไม่รักผู้ใด รักเจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น เราเป็นคนส่งเย่เจิ้นกลับมาที่ตระกูลเจ้าจริงๆ เย่เจิ้นมีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆ เจ้าพยายามอยู่ให้ห่างจากนางหน่อย แต่ไม่จำเป็นต้องกลัวนาง เราส่งคนมาอยู่ข้างกายเจ้าไม่น้อย มีทั้งคนที่เชี่ยวชาญการใช้ยาพิษ อาวุธลับ สอดแนม ล้วนแต่เป็นยอดฝีมือในหน่วยลับ ป้องกันสตรีที่อ่อนแอคนหนึ่งอย่างนาง นับว่าเหลือเฟือ หากเย่เจิ้นกล้าแตะต้องเจ้าแม้แต่ปลายเส้นผม เราจะตัดมือทั้งสองข้างของนางทิ้ง ทำให้ชีวิตของนางนับแต่นี้อยู่มิสู้ตาย กล่าวจบก็ชะงักเล็กน้อย ก่อนเกลี้ยกล่อมอย่างใจเย็น ใหญ่เจ้าต้องสู้รบตบมือกับนางด้วย ยังเป็นถ้อยคำโบราณประโยคนั้น เครื่องเคลือบลายครามกับเศษกระเบื้องไม่เหมาะสมกัน เจ้าเป็นของล้ำค่าที่สวรรค์สรรสร้าง ส่วนนางเป็นของสกปรกที่อยู่ริมทาง แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน เดิมทีไม่สมควรจะอยู่ที่เดียวกัน หากเจ้าสะอิดสะเอียนก็ให้ท่านราชครูทูลขอราชโองการหย่าเถิด เราได้เขียนเตรียมไว้นานแล้ว เขาล้วงผ้าแพรออกมาจากแขนเสื้อ แล้วยื่นให้นางด้วยความกระวนกระวายใจ กวนซูอี้มองดวงตาสีดำขลับที่เต็มไปด้วยความร้อนรนและความปรารถนา จู่ๆก็เอ่ยถามว่าฝ่าบาททรงปิดบังสีของพระเนตรอย่างไรเพคะฮูหยินเจ้าช่วยคุยธุระกับเราก่อนได้หรือไม่ฮั่วเซิงเจ๋อรู้สึกว่าพละกำลังในร่างถูกฮูหยินสูบไปจนหมดแล้วถ้าไม่เข้าใจวิธีการเปลี่ยนสีของดวงตาวันนี้หม่อมฉันนอนไม่หลับเป็นแน่เพคะหรือนี่ยังไม่นับเป็นเรื่องสำคัญอีกกวนซูอี้เลิกคิ้วถาม ฮั่วเซิงเจ๋อให้รู้สึกปวดใจนักอธิบายถึงวิธีการปกปิดสีของดวงตาอย่างละเอียดและเขียนใบสั่งยาอย่างตั้งใจขณะประคองส่งให้ด้วยสองมือกลับเห็นฮูหยินลุกขึ้นยืนแล้วเดินออกจากห้องไปแล้วเหลือเพียงชุดกระโปรงสีขาวที่เลี้ยวหายลับไปที่หัวมุมจินจือรีบสาวเท้าขึ้นหน้ากลั้นหัวเราะฝ่าบาทพระราชทานใบสั่งยาแก่หม่อมฉันก็ได้เพคะด้านหน้าใกล้จะเริ่มพิธีแล้วฝ่าบาทกับท่านหัวหน้าไปจุดธูปแล้วรีบเสด็จกลับวังเถิดเพคะฮั่วเซิงเจ๋อกล่าวอย่างเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันว่าสาวใช้ตัวดีช่างจงรักภักดีจริงๆ ได้แต่มอบใบสั่งยาให้ก่อนสวมหน้ากากแล้วสาวเท้าก้าวใหญ่เดินตามออกไปที่นั่งที่อยู่รอบแท่นประกอบพิธีมีมิตรสหายญาติพี่น้องจับจองหมดแล้วภายใต้สายตาของฝูงชนเขามิอาจแสดงท่าทางพิรุธได้ ได้เพียงจุดธูปหนึ่งดอกด้วยความจริงใจแล้วลอบมองฮูหยินอยู่ครู่หนึ่งก่อนกลับวังหลวงด้วยความไม่เต็มใจ คนกลุ่มหนึ่งเพิ่งเดินออกไปเย่เจิ้นก็เดินเข้ามาหากวนซูอี้ที่กำลังคุกเข่าอยู่หน้าโลงศพถามเสียงต่ำว่าน้องสาวเจ้าคงรู้จักข้ากระมังหลายวันมานี้ต้องขอบคุณเจ้ามากที่ดูแลอาลี่ท่านแม่บุตรชายและบุตรสาวแทนข้ายามนี้ข้ากลับมาแล้วแต่กลับต้องมาเจอกับการจากไปของน้องสะใภ้เจ้าต้องคอยเป็นธุระจัดการเรื่องต่างๆทั้งในและนอกบ้านคงจะเหนื่อยมากหากมีเรื่องใดที่ข้าสามารถช่วยได้บอกได้เลยอย่านับข้าเป็นคนอื่นคนไกลพวกเราต่างก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันสมควรช่วยเหลือเกื้อกูลกันและล้มหัวจมท้ายด้วยกัน พ่อฮูหยินผู้เฒ่าได้ยินคำพูดนี้ก็คิดจะลุกขึ้นแล้วใช้ไม้เท้าตีนางอะไรที่เรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันล้มหัวจมท้ายด้วยกันยามที่บุตรชายของตนลำบากที่สุดนางไปอยู่เสียที่ใดมายามที่ตระกูลเจ้าตกอยู่ในอันตรายนางไปอยู่ที่ใดความทุกข์ทรมานและความยากลำบากเหล่านั้นไม่ใช่เพราะนางเป็นคนนำมาให้ตระกูลเจ้าหรอกหรือ คิดไม่ถึงว่านางจะกล้าพูดเรื่องเหล่านี้ต่อหน้าทุกคนช่างไม่กลัวอัศนีสวรรค์ลงทัณฑ์จริงๆ ภรรยาเก่ากับภรรยาใหม่เผชิญหน้ากันละครน่าสนุกเช่นนี้คนอื่นๆจะพลาดได้อย่างไร ยามนี้ล้วนแต่จ้องตาไม่กระพริบทำให้ฮูหยินผู้เฒ่าได้แต่พยายามระงับโทสะเอาไว้ เย่เจิ้นมั่นใจว่ากวนซูอี้ไม่มีทางหักหน้านางและยิ่งไม่มีทางปิดประตูใส่หน้านาง นางเป็นคนตระกูลกวนสมควรเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าประพฤติตนอยู่ในกรอบประเพณีมีเมตตาโอบอ้อมอารี ดังนั้นจึงกล่าวกันว่าผู้ดีรู้สึกเสียหน้าก็ถือเสียว่าถูกคนต่อยฟันหลุด จำได้แต่เก็บขึ้นมาและกลืนเลือดลงไปเท่านั้น กวนซูอี้ไม่ได้ถกเถียงกับนางอย่างที่คาดไว้กล่าวคล้อยตามว่าเยซือกลับมาก็ดีแล้วพวกเขาสามพ่อลูกคิดถึงเจ้ามาโดยตลอดแท้จริงข้าก็มีเรื่องหนึ่งต้องการให้เจ้าช่วย นางชี้ไปที่กล่องแพรที่วางอยู่หน้าโลงศพกล่าวเนิบช้าว่าน้องสะใภ้มีจิตใจดีงามอ่อนโยนนุ่มนวลขยันขันแข็งนับเป็นสตรีที่ดีที่หาได้ยากในโลกแต่เนื่องจากรูปโฉมเป็นเหตุทำให้ไม่เคยได้รับเกียรติใดๆบัดนี้ฮ่องเต้ทรงตื้นตันในความรักที่นางปกป้องบุตรจึงพระราชทานบรรดาศักดิ์ขั้นสองย้อนหลังแก่นางชุดพิธีการขั้นสองนี้พวกเราสมควรลงมือสวมให้นางด้วยตนเองทำให้นางจากไปอย่างมีหน้ามีตา สีหน้านุ่มนวลอ่อนหวานของเย่เจิ้นพลันบิดเบี้ยวก่อนรีบเก็บอาการอย่างรวดเร็วนางเอ่ยเตือนด้วยท่าทางที่เป็นกังวลว่าน้องสาวผูกพันลึกซึ้งกับน้องสะใภ้ข้าย่อมเข้าใจ แต่ความเป็นความตายมีความแตกต่างในเมื่อเจ้าต้องต้อนรับแขกและดูแลเด็กหากลงมือเปลี่ยนชุดด้วยตนเองอาจจะแปดเปื้อนกลิ่นอายความตายทั้งยังแพร่ไปให้ผู้อื่นด้วยเช่นนี้จะเป็นเรื่องดีได้อย่างไร ญาติพี่น้องและมิตรสหายที่นั่งอยู่โดยรอบพยักหน้าเห็นด้วยอย่างการเปลี่ยนชุดให้ผู้ตายเป็นหน้าที่ของบ่าวไพร่เพราะหลังจากนี้ยังต้องทำพิธีขับไล่ความโชคร้ายอีกมากฉะนั้นจะให้นายหญิงเป็นคนลงมือทำด้วยตนเองได้อย่างไรนี่จะไม่แยแสเกินไปแล้วกวนซูอี้จ้องเย่เจิ้นกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าท่านเพิ่งกลับมาบางทีอาจจะไม่รู้ว่ารอยเลือดที่อยู่บนร่างของน้องสะใภ้ข้าเป็นคนเช็ดทำความสะอาดด้วยมือของข้าเองส่วนท้องของนางข้าก็เป็นคนเย็บเองแม้แต่เสื้อผ้าและถุงเท้าข้าก็เป็นคนสวมให้ หากข้าแปดเปื้อนไปด้วยความโชคร้ายยามนี้ก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีเรื่องโชคดีอย่างการพระราชทานบรรณาศักดิ์ย้อนหลังเช่นนี้ได้อย่างไร น้องสะใภ้เดิมทีนอนตายตาไม่หลับข้าลูบอยู่3 ครั้งก็ยังคงเบิกตาโพลงทั้ง3 ครั้ง สุดท้ายยามที่ช่วยหวยเอินออกมาได้อุ้มเขาไปวางข้างเตียงนางถึงหลับตาลงช้าๆเผยใบหน้าเปื้อนยิ้มดวงวิญญาณของน้องสะใภ้บนสวรรค์ไม่มีทางทำร้ายพวกเราอย่างเด็ดขาดมีแต่จะคุ้มครองพวกเรา ดังคำกล่าวที่ว่าความรู้สึกจริงใจหัวใจที่แท้จริงจะไม่เกรงกลัวสิ่งใดทั้งสิ้นเมื่อไม่เกรงกลัวสิ่งใดสิ่งชั่วร้ายจะเป็นฝ่ายหลบไปเอง พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันท่านไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวเข้าไปลาน้องสะใภ้เป็นครั้งสุดท้ายเถิดได้ยินถ้อยคำนี้จบ บรรดาญาติพี่น้องและมิตรสหายรับรู้ได้ถึงมิตรภาพอันลึกซึ้งของกวนซื่อทั้งยังรู้สึกว่านางมีคุณธรรมสูงส่งกล้าหาญเข้มแข็งและหยิ่งในศักดิ์ศรีอย่างยิ่งช่างคู่ควรกับคำชมประโยคนั้นขององค์หญิงใหญ่ที่ว่าเป็นสตรีที่เพียบพร้อมด้วยความรู้ความสามารถ แต่เมื่อมองสีหน้าซีดขาวของเย่เจิ้นเห็นได้ชัดว่าหาข้ออ้างหลบเลี่ยงยิ่งทำให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างฟ้าสูงกับแผ่นดินต่ำ ฮูหยินผู้เฒ่าลุกขึ้นยืนกล่าวเยาะยันว่าเจ้าจะคุยเรื่องความจริงใจกับนางไปยัยนางจากไปหลายปีจะมีความรู้สึกให้ตระกูลเจ้ากี่มากน้อยกันอย่าบังคับฝืนใจคนเลยพวกเราแม่สามีลูกสะใภ้ช่วยกันเปลี่ยนให้ก็พอแล้วกล่าวจบก็สาวเท้าเดินเข้าไปทำให้เย่เจิ้นที่ขี่หลังเสือยากจะลงเหงื่อไหลโสมกายอ้าวล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะก็ นางเอกก็ไม่ได้ด่าอะไรเย่เจิ้นนะคะก็แค่ให้ไปนั่นแหละเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับเนาะร่างที่นอนนิ่งๆอยู่ในโลงศพนะคะนั่นก็คือร่างของหร่วนซื่อนั่นเองเป็นชุดพระราชทานยศนะคะก็แสบกว่าความด่าอีกเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะก็เดี๋ยวเรามารอดูว่าแหมไอ้ราชโองการหย่าที่พระเอกของพวกเราเขียนไว้ตั้งนานแล้วเนี่ยมันจะได้ใช้บ้างไหมนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ